โอ้โหเนาะ สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้มาพบกับแมตตี้สะใภ้บ้านสวน เปิดแล้วบ่แหละเปิดแล้วเนาะ วันนี้แมตตี้สิไป ซอยเวียกแม่แป่ง แม่แป่งสิเอาผัว <laughs> บ่แม่นลูกสาวเพิ่นเนาะโอ้ผู้บ่าวอกหักบ่แล้วได้ยินเขาว่าแม่แป่งสิเอาผัวนี่เนาะ แฟนแม่เอ้ยผู้บ่าวแม่แป่งหลายได้แน่น ในยัน เอฟ ซี เฮา ใน YouTube ที่มาเม้นแม่แป่งเขาจะมักแม่แป่งหลายได้ ชอบเวลาแม่แปงพูดว่าซั่น บ่หยอกเลยทุกคนแม่แปงเราบ่ได้เอาดอก ลูกสาวของเพิ่นมื้อนี้แม่ตีสิไปซอยเพราะว่าเพิ่นนั่นออกไปสวนเพิ่นนั่นไปเอาถ้วยไปเอากระซ้ำอีหยังหลายๆอย่างแล้วแบบ อันเตรียมงานของบุมบิมในวันที่ สิบเก้า สิบเก้าพังธรรมที่ซาวเลยแม่นนั่นมื้อแต่งงานของน้องบุมบิมนะทุกคน ไปเบิ่งกันว่าซุเพิ่นน่ะสิพากันเฮ็ดหยังแน่อยู่สวนเพิ่นน่ะออกไปแล้วแม่ตีมาแต่ เวียกกันทางนอกแล้วก็โทรหาแม่เปงว่า แม่ออกมาแล้วได้ทำอีด้วยสิชวนเพิ่นไป <laughs> เพิ่นถึงไปก่อนเฮา ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาอันถ้วยเอาหยังมาเมียนนั่นอยู่เฮือนเด้มาเซ็ตมาแพ็คไว้เฮาก็สิได้ไปซอยเด้ เพราะว่าตอนงานเฮาอยู่เฮือนนี่แม่เปง ซอยเฮาจนสุด <laughs> จนหัวพึ่งพุ่นเลยแม่เปงซอย เฮาก็ต้องได้ไปซอยเพิ่นคืนต่างคนต่างอาศัยกันเนาะทุกคนเนาะปะให้อารันจับกล้องให้ได้นี่ค่ะแต่แม่ตีสิออกไปผู้เดียวแต่ ได้ขนมไปตอนพ่อเฒ่า ขนมเขาซื้อมาแต่สวรรค์เมื่อวานนี้ ออกไปตอนพ่อเฒ่าสองก้อนโอ้สี่แล้วนี่ตัวนี้เป็นห้าแล้ว ตัวนี้มีสี่ ไปทุกคน ออกไปเบิ่งวัดอันทางสวนกับเจ้าอันเห็นอย่างแน่แล้ว โทรหามากับบ่ทันแม่ตากินนี่หา ปะ แม่ตาอันฮอตมินิมาร์ทเลยเพิ่นบ่ได้กลับมาเอาก็เลยขี่ไปเองซะ ไปทำหลังเด้อ ไปเจอกันที่สวนทุกคนเลย บาย จะเอ๋ อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ฮอตสวนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวบูฮูได้ไผ่มานำ เพิ่งเด้อ สวัสดี
สบายดีมีซาเดอร์
อ่าได้น่ะรถแม่จ้าแม่แหละเรามาพี่ <laughs> เห็นเพิ่นอยู่ในแคมทางเพิ่นยืนอ่ะจักแม่เฮาไปใส่แม่เฒ่าก็บ่เห็นนะ <laughs> ก็เลยเก็บมานำแม่เพิ่นมาสวนปะเนาะอาจจะมาก็มาโรงเรียนบ่
มาได้สักพักสักพักเลย
เออสักพักอีก <laughs> เพิ่นมาแต่โรงเรียน
เอ้าทำไมออกบอกมาเด็ก
มาแต่โรงเรียนเราบ่เห็นไผ เออ แม่เจ้าก็อยู่พี่แหละนี่เฮาสวนแล้วจ้ะมาทุกคนเฮาสิปิ้นกองหลังให้เบิ่งป้าใบไม้ไปตกเต็ม <laughs> เดี๋ยวแม่ตีจะปิ้นกองหลังให้ดูเด้อโอ้ตายตายตาย เออเก็บมานำทางเอายืนไปแว่อยู่ทางทาง <laughs> เออ ถึงแล้วค่ะ แนมหาไผก็บ่เห็นเพิ่นเลย เอาพระเฒ่า พัดลม นมหวาน ซื้อมาแต่สวรรค์เมื่อวานนี้ โอ้อาที่
เลยสัมภาษณ์
เอ้ยชิลีทานให้อะ ไม่ต้องห่วงพี่เอามาแล้วไม่เป็นไรหรอก <laughs> ว่าที่เจ้าสาวคนใหม่เออเถอะ น้องบุ๋มบิ่มไปเข้าช่องเอ้ยเลยนะ
ฮะ
สวัสดี
สบายดีช่องตัวเองบ่ดิค่ะ
จ้า จ้า
เอากดช่อง
มาตี้สะพายบ้านโอ้ยจนผ่านจะได้เงินเลยจ้า เก่งเก่ง
ดูถ่ายแล้วก็ได้เลย
อืม ย่ายองว่าเก่งเก่ง ก็เจ้าก็ผ่านไวไวเนาะ
เป็นเพื่ออะไรจะไปผิดก็ไม่รู้
โอ้ยเอ้ยจนตัดเองี
สบายด
บ่เป็นก็ย่าถูไถ่ไปผู้เดียว
มันผิดจะลงผิดหนึ่ง
โธ่ เป็นสิตามขปุ้น มอมแมมแท้เป็นครัวเฮานี่
คุณอาเออ อย่างมอมแป้งเลย
อืมมอมแมม ทุกคนน้ำบล้างเลยจิ เดอันนี้สิเตรียมขึ้นไปเพื่อนแม่แป้งนะทุกคน บอกบอกทุกคนว่าแม่แป้งสิเอาผัวแล้วนะ แม่นปะ
แต่งงานแล้วนะคะ เอฟ ซี
เออผู้บ่าวคักเป็นแถวคันแม่แป้งเอาผัว เออ
ตัวอย่างค่ะ
ว่าอกหักเป็นแถวแล้วแหละ
น้อยเนาะ
มาทุกคนเฮาเตรียมเครื่องซอยกันก่อน
เอาไปเห็นเสร็จนี่ค่ะบอก
อืมนะอ่ะ
แล้วมานอนตันหมูอยู่
อ่ะทุกคนหลังจากที่เฮาเก็บเมียนทางหลังเฮือนครัวแล้ว ชุมเฮาก็พากันออกกำลังกาย <laughs> ปัดส่วน
ได้ประมาณ
ป้าสม
อ่ากระสอบ
เนาะดูกันเนาะกันดิ
ต้นละกรอบ
อ่ะ โดนแห้งแล้วก็โดนแห้งที่บ่ได้ปัด มันนี่แหละลำบากเฮือนหลายเฮือนใหญ่
เนี่ยเนาะ
เออ
คนให้หน่อย
คนแห้งหน่อยแห้งมัน หาเวียกให้ตื้ม
ใครกระปบตัวแหละ
อ่ะ
ตอนนั้นยังใครได้เห็นยังกับคนหลาย
เด้ เฮาก็ได้ผู้ซอยเฮา ผู้ซอยคือบุมบิมกับอันนั้น เป็นคนบ่มากคือสิบ่แล้วง่ายเลยนี่เออก็ม่วงแม่มม่วงแม่มดูมันนี่ละ
เออผู้เดียว
เออ
มันหลายเด้
มาตีหากับเสร็จปัดกวาดทางหลังแล้วอันบนนั้นเฮ็ดกิน ทำความสะอาด เพราะว่าพ่อเฒ่าอยู่ผู้เดียวแล้วกะ บ่ได้ปัดเนาะเราอยู่แต่เฮ็ดน้ำสวนน้ำปลูกผักปลูกหญ้าแล้ว เราบ่ได้สนน้ำมัน ใบไม้ใบตอกแล้วเรา
เขาคน
แต่คนเก่ง ป้าอันนั้นดูได้มื้อนี้ฮะดูดู ดูถุงมือน่ะ โอ้เขาเพิ่นได้กินอันนั้นเด้เมื่อคืนนี่ฮะแซ่บปะ ถ้าแซ่บแล้วเธอน่าซื้อมาให้อีก แซ่บหรือบ่แซ่บ ก็แซ่บแสดงว่าบ่แซ่บจ้ะ ซื้อไปกวด ไปกวดดูท้องค่ะ พอเท่าก็อยากเข้าหรือย่างเลาะอยู่ อันทุกคนเขาสิไปแต่งข้าวมากินซะก่อนเนาะ อันพวกถ้วยบ่วงอีหยังกับบ่บีมจัดการแล้ววันเลยมีแต่เฮาสิ พากันเอาขึ้นรถรถคันใดละเฮ้ย รถคันใดละพันนี้ เดี๋ยว น่าจะใส่รถกระบะสีดอกสีแดงพู้นแหล้ว มีแต่มาจัดมาเกี่ยมเตรียมไว้ ป่ะทุกคนเฮาสิไปเตรียมปลาข้าวเพราะเท่าหิวข้าวเลย เพราะเท่าเอิญอยากกินข้าวแล้ว แต่คุณแม่เป็นเฮ็ดอหย่างแน่ ที่หลักๆก็คือมีตำปลาปุ้นนั่น
ไปค่ะ ไปค่ะ
บ่ทันใจไม่ยากเลย
เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปค่ะ
ไป
มีแต่ตักตักแกงขี้เล็กเนาะนี่เครื่องที่เฮาเตรียม บ่แม่นเฮาดอกบูบินเตรียม แม่ตีมาบ่ทันแม่ตีก็เลยได้เมียนพวกอันนี้ เมียนเฮือนครัวอะไรว่าง่ายๆจ้ะปัดกวาดอนามัยเฮือนครัวเมียนถ้วยเมียนอีหยังให้มันเป็นระเบียบ อ่ะทุกคนแม่ตีสิเตรียมอาหารก่อนเนาะ น่าจะมีแกงขี้เหล็ก คนไทยเอิ้นอะไรเกาะ <laughs> แกงขี้เหล็กเนี่ยทุกคนเลยนี่ค่ะ ในตาแกงหากันแล้วฮ้อนๆเลย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ มาเด้อพี่น้องโอ้ยสีมันคือข้าวบันลั่นเด้อนี่ <laughs> ตำข้าวปุ้นทอดเขียด
เข้ามากับพ่อเฒ่า
พอเท่าม้วนก่อนละ <laughs> หิวแห้ง
เอามากับเราอยู่แต่สวน
มาเด้อทุกคนเด้ อ น่าจะเป็นข้าวแรงแหละ กินลิ้นแล้วก็อิ่มแรงอิ่มข้าวแรงเลย
เมือง เขาเลี้ยงก็หกโมงก็
จัก อืม ป้าทุกคนกินข้าวน้ำกันเด้อจ้า อ่ะ ทุกคนหลังจากกินข้าวแล้ว
แต่คน
หาม
ห้ามเสือ
เอาขึ้นสิพอดีบ่
ได้
แล้วงานนี่ซื้อรถกลับบ้านเด้อ
เอาเงินที่ไหน
เออมีเลยเด้อเนาะกับว่า
เอาเงินที่ไหน
เงินเหลือ
เอาเงินที่ไหนไปซื้อก่อน
นี่ โอ้ยเนาะ นี่แหละเมียไปอยากได้รถเก่งผัวอยากได้รถกระบะ
เราก็อยากได้อีกได้เฮาก็อยากได้
เอออะ
โมมัก
ยังอีกสองกระตาด้วยเฮ้ยชื่อขึ้นได้สาว สู้ไปคือบ่มันคือโกนนี่ อืม อืมคือคืออยู่ คือสิบ่รอ
ได้อยู่ได้อยู่
ลองดู ลองจัดเบิ่งวันนี้ก่อน อันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นถุงแล้วล่ะเงินเขาก็เลย
อืม หาสิเอามาเฮือนได้นี่ค่ะมาเฮือนบุงบิม โอ้ยมันไม่ได้
ได้ได้
ยังก็ได้ได้อยู่
เอาลงนี่ก่อน
ได้ปะ สู้ชีวิต โอ้ปวดเอาออกด้วยมันสิลำบาก
ได้อยู่นะ
เออได้แต่สองกระต้านี่แหละ
ดี
ตอนนั้นจะเอาขึ้นรถแม่เลย ฮัน สิไปได้ไข่ผ่าลังง่างเมื่อเว้ย
บัว เห็นว่ากันแล้ว
ลองเบิ่งเนาะ เอาใส่ทางหน้าเออได้ปะ
ใส่ตัวนี้ก็ได้ที่บอก
เออเออเออ ตึบ
มันคายังบัดนี้ คาตัวนี้
เออ อัดบ่เจ็บก็ได้ได้ อืมไป
ได้แล้ว
ยังจะส่งกระตา
เออ
เอาขึ้นรถแม่เอา แล้วก็ไปเวลง